อี พี แปด รู้จัก Liquidation Liquidation คือการยึดเหรียญค้ำประกันขายทอดตลาด ซึ่งจะเป็นกระบวนการที่จะเกิดขึ้น เมื่อผู้กู้เหรียญทำการกู้เหรียญจนกระทั่ง มูลค่าของการกู้เหรียญมากกว่า หรือเท่ากับวงเงินการกู้ของผู้กู้เหรียญ นี่จึงเป็นระบบที่จะช่วยลดความเสี่ยงสำหรับผู้ที่เข้ามาฝากเหรียญในระบบ โดยมูลค่าของเหรียญค้ำประกันนั้น จะมีมูลค่าสูงกว่าเหรียญที่ผู้กู้ทำการกู้ไปเสมอ ดังนั้นจึงถือเป็นข้อควรระวังของผู้กู้เหรียญที่จะไม่ปล่อยให้ Liquidation เกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะจะทำให้เพื่อนๆ เสี่ยงกับสภาวะขาดทุนได้ ในคลิปนี้จะมาสาธิตว่า หากเกิด Liquidation ขึ้น จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตอนนี้แถบสถานะการกู้เหรียญของเราเป็นสีเขียว หากเราทดลองกู้เหรียญให้แถบสถานะการกู้เหรียญแตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กระบวนการ Liquidation ก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ สถานะในระบบตอนนี้มีเหรียญ Yes จำนวน สอง เหรียญ อยู่ในระบบมูลค่า ห้าสิบสาม บาท ซึ่งเป็นเหรียญที่เราใช้ค้ำประกันในระบบ ซึ่งเราจะทำการกู้เหรียญได้สูงสุดมูลค่า สิบสาม บาท ดังนั้นหากเรากู้เหรียญเท่ากับหรือมากกว่า สิบสาม บาทขึ้นไป ก็จะเกิดกระบวนการ Liquidation เกิดขึ้น สมมุติว่าเราลองกู้เหรียญ เค ยู เอส ดี ซี ให้เพื่อนๆสังเกตคำว่าสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กล่าวคือเป็นระบบป้องกันของแพลตฟอร์ม ที่จะช่วยลดความเสี่ยงของผู้กู้เหรียญ ไม่ให้ทำการกู้เหรียญจนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน ถึงเวลาที่เราจะมาทดลองกู้เหรียญ ให้แถบสถานะการกู้เหรียญแตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันค่ะ กรอกจำนวนเงินให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลย จากนั้นกดกู้เหรียญ Oh no ไม่นะ เส้นวงเงินการกู้เหรียญเปลี่ยนสถานะเป็นแถบสีแดง เพื่อนๆต้องระวังจุดนี้ไว้ให้ดีนะคะ แถมเรายังโดนยึดเหรียญ Yes อีกด้วยค่ะ ย้ำกันอีกครั้ง อย่าปล่อยให้ Liquidation เกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ ในคลิปต่อไปเราจะไปทำความรู้จักการสร้างกิลด์หรือการสร้างทีมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันทดสอบระบบ CeDeFi บนแพลตฟอร์มยืมมั้ยกันค่ะ